สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมมานะครับ ชมหน้างานของเราวันนี้นะครับ ว่าความคืบหน้าหน้างานของเรานะครับ ก็ บ่อตรงนี้ก็ได้ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่งหลังคันนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ พอดีนะครับมี อ่า เอฟ ซี หรือ อ่ามี อ่า มาจากคูโบต้าส่วนกลางนะครับ ได้มาเยี่ยมชมรถคูโบต้าขุดโคกหนองนา หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่คูโบต้าขุดโคกหนองนานะครับ ก็ มีส่วนกลางนะครับ มาเยี่ยมชมก็ เดี๋ยวไปสอบถาม เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับผมพี่
สวัสดีครับผม
ครับ ก็ขอ
ยานะครับผมยาพงปนดนะครับพงปนดหานแท้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็น เจ้าหน้าที่นะครับทีมสาธิตจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมนะครับเยี่ยมพี่เกษมนะครับที่ได้ใช้รถขุดคูโบต้าอยู่นะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เออแล้วก็ได้ติดตามทางพี่เกษมนะครับ
ครับ
ได้สักพักแล้วล่ะเออวันนี้ก็
ครับผม
มาดูหน้างานของพี่แกนะครับผมว่าการขุดโคกหนองนานะครับเป็นยังไงนะครับก็รวมไปถึง
ครับ ครับ
การใช้งานรถขุดคูโบต้านะครับ
ครับ
ใช้งานดีไหมมีปัญหาอะไรไหมนะครับผมแล้วก็ มีอะไรให้ปรับปรุงหรือว่าต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเอาไป เอ่อ เข้าในที่ประชุมอีกทีนึงนะครับผม
ครับผมครับ
สำหรับวันนี้ก็มาเยี่ยม
ครับ
พี่เกษมนะครับ
อ่า
ตามที่ได้ติดตามมานานแล้วนะครับผม
มาดูถึงหน้างานจริง
ใช่ครับผม
ว่า ทำได้จริงหรือเปล่าหรือประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับผมหลังจากที่ได้ติดตามใน
<laughs>
เพจนะครับใน YouTube ก็ดีนะครับผมก็เลยอยากจะมาดูหน้างานจริงๆนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ฝากด้วยนะครับถ้าใครนะครับ สนใจนะครับอยากจะได้รถขุดคูโบต้าไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ่อ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ
ครับ
สาม ตัน ห้า ตันนะครับแล้วก็ใหญ่สุดเลยนะครับแปดตันนะครับ
ครับผม
แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตันเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับผมก็จะเป็นรุ่น ยู สิบเจ็ด มาแทนหรือว่า หนึ่งจุดเจ็ด ตันนั่นเองนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมทั้ง
ครับ ครับ
เพจนะครับรถขุดคูโบต้านะครับ Excavator นั่นเองนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ของทางของเราเนี่ยก็จะมี กิจกรรมดีๆนะครับ
ครับ
ให้ ลูกค้านะครับที่ติดตามในเพจเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม
ครับ ทราบข่าวว่าจะทำ ร้อยสามสิบหรือร้อยยี่สิบมา เหมือนกันนะ
แน่นอนนะครับอนาคตไม่แน่ไม่นอนอาจจะมีแน่นอนนะครับอันนี้
เออ
อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
ครับครับครับ <laughs> ก็ต้องดูอีกทีเนาะ
<laughs> ครับผม <laughs> ใช่ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้ก็ คุณพี่ก็ได้มาเยี่ยมนะครับถึงหน้างานของเรานะครับว่ามาดูสถานการณ์จริงอะไรจริงนะครับว่าเราไม่ใช่ทำแค่งานธรรมดานะครับนี่เป็นโคกหนองนานะครับ <laughs> ก็นะครับอย่างน้องเป๋นะครับเป็นคนขับก็เดี๋ยวจะสอบถามน้องเป๋ด้วยว่านะครับเอ่อเป็นยังไงบ้าง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอ่อน้องเป๋นะครับเป็นคนขับคูโบต้านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับที่ขับไปแล้ว
ก็ใช้งานดีครับผม
ใช้งานดีเรื่องเอ่อการขุดการอะไรคล่องไหม
ครับ ก็คล่องตัวอยู่ครับ
เออ
ตามสภาพหน้างานของเราที่ทำครับผม
แล้วน้ำมงน้ำมันอะไรประมาณนี้ประหยัดหรือ
ก็ประหยัดดีครับ
วันหนึ่งที่ขุดทุกวันเติมประมาณกี่ลิตรได้ต่อวัน
เออประมาณสักแกลลอนหนึ่งอะครับผม
กี่ลอนหนึ่งมันยี่สิบลิตรเนาะ
ครับผม
เอาตีเฉลี่ยยี่สิบลิตรงาน
มันมันอยู่ตามสภาพหน้างานของเราด้วยครับ
ครับนี่ก็จะงานก็จะเป็นงานตกแต่ง
ครับผม
หลังคันทั่วไปนะครับอย่างที่เห็นนี้ก็เป็นเป็นของคันเล็กนี้นะครับที่ที่ได้แต่ง
คันคูโบต้าของเราครับ
ครับนี่ดูนะครับการตกแต่งหลังคันนะครับนี่ดึง slope นะครับก็ให้เป็นรถคันเล็กเป็นการตกแต่งนะครับเพราะว่างานงานเบาให้เขาเป็นคนจัดการนะครับแล้วก็ช่วยย้ายดินย้ายอะไรได้เหมือนกันนะครับนี่เลยครับคูโบต้า ยู ห้าสิบห้า นะครับประหยัดน้ำมันดีนะครับแล้วก็ราคาตอนนี้ไม่ทราบว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้พอจะทราบไหมครับ
สำหรับราคานะครับ ก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านห้านะครับผมรุ่นธรรมดานะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดตู้แอร์ก็หนึ่งล้านเจ็ดนะครับผมประมาณนี้โดยคร่าวๆใช่นะครับรุ่นห้าตันเนี่ยจะมีอยู่สอง
อ๋อ เท่าเท่ากับ ราคา สองรุ่น
สองตัว รุ่นธรรมดานะครับแล้วก็แอร์นะครับผม
ครับ รุ่นไม่รุ่นไม่มีตู้กับรุ่นมีตู้แอร์แบบนี้นะครับ
ครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะใช้งานก่อนนะครับ ก็ยินดีนะครับผมเอาไปทดลองก่อนได้เออเอาไปใช้งานก่อนได้นะครับ
ครับ
ใครที่ยังลังเลหรือว่ายังไม่กล้าตัดสินใจนะครับ เรามีรถสาธิตหรือว่ารถทดลองนะครับ ให้ให้ลองก่อนด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
นำไปให้ใช้ถึงถึงหน้างานกันเลยทีเดียวนะครับผม
ครับ อืม
ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับของผม
เดี๋ยวเราเอามาทดลองดูไหม
ต้องต้องเอามาสักคันแล้วมั้งเนี่ยทดลอง
เอามาทดลองดูสักงานหนึ่งไหม
ได้เลยครับผม
เอ่อโอเคครับ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมนะครับเอ่อ ทราบว่าเป็น เอฟ ซี ของเสี่ยเษมรถขุดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม <laughs>
ขอฝากด้วยนะครับเอ่อ เอ่อแล้วก็ ฝากเอ่อน้องเปด้วยนะครับ น้องเปรถขุดเช่นกันนะครับชื่อ YouTube ของของน้องนะครับ
ครับผม
เป็นคนสู้ชีวิตนะครับ ขาด้วนข้างหนึ่งนะครับ แต่ทางนี้ก็ให้โอกาสน้องได้มีโอกาสมาทำงานนะครับ คือ อยากช่วย อีกทางหนึ่งให้น้องมีอาชีพนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ ที่ที่มา เยี่ยมรถคูโบต้าของเราวันนี้นะครับ มาจากสวนกลางนะครับ อยู่ อยู่
นวนครครับผม
นวนครกรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพสำนักงานใหญ่เลยนะครับ
ครับครับสำนักงานใหญ่ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ